พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาชาอัลลอฮ์นะครับก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ จะมาเรียนต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานอาจจะเป็นการเริ่มต้นนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้เราก็มาเต็มสูตรกันเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก่อนที่จะเรียนนะครับเราก็ยกมือ โอเคอ่านดูอาพร้อมกันครับร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกอนีฟาฮมาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาจะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย อัลฮัมดุลิลละห์เรามาเริ่มด้วยกับสุเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ นะครับสำหรับอ.3 วันนี้นะครับเราก็จะมาดูอายะกุรซีกันต่อนะครับ พร้อมความหมายนะครับเดี๋ยว นักเรียนไปดู อายะกุรอานกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะครับโอเค อ่านนะครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับ นี่คืออายะกุรซีนะครับสุเราะห์บะเกาะเราะห์อายะที่255นะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن شاء الله ครับผมขออีกรอบหนึ่งนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายด้วยนะครับ นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะครับความหมายอัลลอฮ์คือ ผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ผู้ทรงมีชีวิต ผู้ทรงดำรงอยู่ ความง่วงเหงาซบเซา และการนอนหลับ มิอาจครอบงำพระองค์ได้เลย บรรดาสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า และแผ่นดิน ทั้งหมดล้วนเป็นของพระองค์ ผู้ใดจะขอชะฟาอะห์ใดๆ ก็ต้องด้วยอนุมัติของพระองค์เท่านั้น พระองค์ทรงรอบรู้ สิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา และสิ่งที่อยู่ลับหลังพวกเขา และพวกเขา มิอาจรอบรู้ส่วนใดส่วนหนึ่ง แห่งความรอบรู้ของพระองค์ได้เลย เว้นแต่เท่าที่พระองค์ทรงประสงค์ให้รู้เท่านั้น อัลกุรซีของพระองค์นั้น กว้างใหญ่ไพศาล ทั่วฟากฟ้าและแผ่นดิน การดูแลรักษาฟากฟ้าและแผ่นดินนี้ ไม่ยากลำบากแก่พระองค์เลย และพระองค์นั้น เป็นผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับต่อมาเดี๋ยว ลองอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับใครอ่านได้นะ พร้อมนะครับ1 2 3อัลลอฮ์คือผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ผู้ทรงมีชีวิตผู้ทรงดำรงอยู่ ความง่วงเหงาซบเซาและการนอนหลับ มิอาจครอบงำพระองค์ได้เลย บรรดาสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า และแผ่นดินทั้งหมดล้วนเป็นของพระองค์ ผู้ใดจะขอชะฟาอะห์ใดๆ ก็ต้องด้วยอนุมัติของพระองค์เท่านั้น พระองค์ทรงรอบรู้ สิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขา และสิ่งที่อยู่ลับหลังพวกเขา และพวกเขา มิอาจรอบรู้ส่วนใดส่วนหนึ่งแห่งความรอบรู้ของพระองค์ได้เลย เว้นแต่เท่าที่พระองค์ทรงประสงค์ให้รู้เท่านั้น อัลกุรซีของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลทั่วฟากฟ้าและแผ่นดินการดูแลรักษาฟากฟ้าและแผ่นดินนี้ไม่ยากลำบากแก่พระองค์เลย และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่ มาชาอัลลอฮ์ นะครับต่อมาเดี๋ยว เราทำท่าด้วยดีกว่านะครับ โอเคเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวเราอ่านทั้งซูเราะห์แล้วก็ความหมายนะครับ ทำไปพร้อมๆคุณครูเลยนะครับพร้อมกันเลยนะเรามีท่าด้วยจำได้ไหมเราเคยทำกันแล้วนะจะได้ช่วยจำได้นะครับ1 2 3 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم พร้อมกันเลยนะครับ อัลลอฮุลา อิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม ลาตะคุซุฮุซินะตุ วะลานาอุม ละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ มัน ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. อัลลอฮ์คือผู้ซึ่งไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ผู้ทรงมีชีวิตผู้ทรงดำรงอยู่ความง่วงเหงาซบเซาและการนอนหลับไม่อาจครอบงำพระองค์ได้เลย บรรดาสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า และแผ่นดิน ทั้งหมดล้วนเป็นของพระองค์ ผู้ใดจะขอชะฟาอะห์ใดๆก็ต้องด้วยอนุมัติของพระองค์เท่านั้นพระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาและสิ่งที่อยู่ลับหลังพวกเขา และพวกเขาไม่อาจรอบรู้ส่วนใดส่วนหนึ่งแห่งความรอบรู้ของพระองค์ได้เลยเว้นแต่เท่าที่พระองค์ทรงประสงค์ให้รู้เท่านั้นอัลกุรซีของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลทั่วฟากฟ้า และแผ่นดิน การดูแลรักษาฟากฟ้า และแผ่นดินนี้ ไม่ยากลำบากแก่พระองค์เลยและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่ มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยโอ้โหนักเรียนทำไปพร้อมคุณครูเลยเนาะอาจจะช่วยให้เราจำได้เอาให้จำฝังใจเลยนะอายะกุรซีเพราะว่าเป็นสุดยอด นะของแห่งการขอความคุ้มครองปกป้องให้เราเนี่ยพ้นจากชัยฏอนเนาะชัยฏอนจะได้ไม่มายุ่งกับเราเพราะชัยฏอนเนี่ยเขากลัวอายะกุรซีมากเลยนะอย่าลืมนะอ่านทุกวันเลยนะก่อนนอนนะครับถ้าทางที่ดีนะหลังละหมาดทุกเวลาเลยอ่านอายะกุรซีอย่าลืมนะครับโอเคครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับเราก็กลับมาสู่เรื่องสะกดกันนะครับนักเรียนนะครับวันนี้เนี่ย เราก็จะเริ่มนะครับเอาคำที่ยากขึ้นมานิดนึงนะซึ่งที่ผ่านมานะครับเราได้สะกด จากอายะก็ดีนะครับหรือว่าจากคำสั้นๆก็ดีนะวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะเขียนแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย นะครับเวลาคุณครูเขียนปุ๊บให้นักเรียนบอกว่าคุณครูเขียนตัวอะไรจำได้ไหมเหมือนตอนอยู่ในห้องนะครับ โอเคนะว่าคุณครูเขียนคำว่าอะไรนะครับพร้อมนะครับ พร้อมนะครับเดี๋ยวคุณครูเขียนปุ๊บนักเรียนบอกคุณครูเลยนะครับว่าตัวอะไรพร้อมนะครับ ดูวิธีเขียนด้วยนะครับตัว กอฟถูกต้องครับ กอฟสระ อีกอฟอี กี้เก่งมากกอฟอีอ่านว่ากี้นะครับ ต่อจากกอฟตัวอะไรครับ ยาถูกต้องครับ ยาอาอ่านว่า ยาเก่งมากครับอ้าวทีนี้มีตัวอลิฟจำได้ไหม ยาอายายาอาลิฟ ยาถูกต้องครับนี่คำง่ายๆก่อนนะต่อไปตัว มีม มีมสระอุนมีมอุน มุนมาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับสะกดใหม่นะครับกอฟอี กี ยาอายายาอาลิฟยามีมอุนมุน ลองรวมสิครับ กียามุนมาชาอัลลอฮ์เอาใหม่นะครับกอฟอี กียาอายายาอาลิฟยามีมอุน มุน กียา มุนอันนี้เป็นการสะกดอักษรกับตัวอาลิฟนะครับอักษรเสียงยาวนะคุณครูเอามาทวนนะครับตัวแรกนะครับอ้าวมาดูตัวต่อไป พร้อมนะครับคุณครูเขียนปุ๊บนักเรียน บอกเลยนะครับตัวที่สอง ตัวอะไรครับ ลามถูกต้องครับ สระ อีลามอี ลีถูกต้องครับต่อจากตัวลามตัวอะไรครับติดกัน ตัว จีม คุณครูใส่สระ จีมอา จาถูกต้องอ้าวใส่อลิฟไปอีกแล้ว จาอลิฟ จา นะครับตัวต่อไป ตัว มีมมีมใส่สระอะไรไปมีมอุน มุน ลองสะกดใหม่นะครับลามอี ลีถูกต้องจีมอา จาจาอลิฟ จา มีมอุน มุนรวมเป็น ถูกต้องครับลีจามุน ออกตามครูครับลีจามุน โอเคมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยนะครับ เรามาดูอีกนิดนึงนะครับ ตานี้คุณครูจะเอาตัวใหญ่เลย ตัวหนึ่งนะครับ ตัวอะไรลูก ไม่ใช่ฮัมซานะตัวอีนนะอีนตัวต้น ติดกับอาลิฟ คุณครูจะให้ดูตัวก่อนนะคำนี้นะ ตัวอะไรลูก รอ ตัวอะไรลูก ฟา สามตัวนะทีนี้ครูใส่สระ ปึ๊บ อีนอา อามารวมกับอลิฟนะครับจากอามีอลิฟอยู่ข้างหลังก็เป็นอาอลิฟ อานะครับ รออีอ่านว่าอะไรครับ รีถูกต้องฟาสระอุน ฟาอุน ฟุนเก่งมากครับ อ่านรวมครับอา รีฟุน ทำไมครับอา รีฟุน อารีฟุน อ่านตามนะครับอารีฟุน มาชาอัลลอฮ์ มาสะกดพร้อมกันใหม่นะครับสองคำนะอีกทีหนึ่งนะครับกอฟอีกียาอายายาอลิฟยามีมอุนมุนกียามุนเก่งมากเลยไปพร้อมครูเลยนะครับลามอีลีจีมอายายาอลิฟยามีมอุนมุนลีจามุน มาชาอัลลอฮ์อีนอาอาอาอลิฟอารออี รีฟาอุนฟุน อารีฟุน มาชาอัลลอฮ์นะครับสามคำนี้นะครับเราฝึกอ่านกันนะครับสำหรับวันนี้นะจุดประสงค์หลักของ อันนี้นะครับ เราเนี่ยจะทำไมครับ ก็คือการที่เราสะกดนะครับอักษร ตัวนี้นะครับก็คือตัวยา สระอานะครับที่มาเจอกับอลิฟ ปกติยาอาจะอ่านว่ายาใช่ไหมครับพอ ตามหลังด้วยอลิฟซึ่งเป็นอักษรเสียงยาวเราก็จะไม่อ่านย่าเฉยๆนะครับต้องอ่านเป็นยานะครับยาอลิฟยานะครับสะกดแบบเต็มแบบย่อๆแบบที่เหมือนพี่ๆเขาสะกดเลยก็คือกี้ยาลิฟยามุนกี้ยามุนนะครับแต่ว่าเราจะสะกดที่ตัวเดียวก่อนแล้วค่อยไปรวมนะกอฟอีกี้ยาอายายาอลิฟยามิมอุนมุนกี้ยามุนก็สะกดยาวนิดนึงนะถ้าไปพี่โตนี่ต้องสะกดถ้าไปขึ้นป.1 เนี่ยเขาจะสะกดสั้นมานิดนึงนะเราสะกดเต็มๆก่อนนะตัวนี้ก็เหมือนกันตัวจีมนะครับจีมอา ยาพอใส่อลิฟต้องออกเป็นสระเสียงสระอาเลยนะครับต้องอ่านเสียงยาวยาอลิฟยานะยาอลิฟยาตัวนี้ก็เหมือนกันมีอลิฟเหมือนกันจากอาอาอลิฟอารออีรีฟาอุนฟุนอารีฟุนนะครับวันนี้เราก็เรียนสระอากับอลิฟนะครับคุณครูก็เคยสอนไปแล้วเป็นการทบทวนย้ำกันให้เก่งๆเลยนะครับมาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับบทเรียนวันนี้นะครับเราก็ได้อ่านอายะกุรซีพร้อมความหมายกันไป หลายรอบเลยนะครับนักเรียนไปฝึกอ่านตามคุณครูนะครับเปิดดูซ้ำก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่อ่านได้ ช่วงไหนนะครับ ภายในอาทิตย์เนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะครับก็คุณครูอยากฟังนะอาจจะอัดคลิปเสียงมาให้ครูฟังนิดนึงนะครับหรือว่าจะอัดเป็น วิดีโอภาพก็ได้หรือเสียงอย่างเดียวก็ได้ถ้านักเรียนไม่กล้าไม่เป็นไรครูจำเสียงนักเรียนได้นะครับอัดส่งมาให้ครูฟังนิดนึงนะครับใครได้อายะอย่างเดียวเอาอายะก่อนนะส่วนใครได้ความหมายด้วยเยี่ยมเลยไม่เป็นไรมีเวลาจนถึงวันศุกร์อาทิตย์หน้าตอนไหนก็ได้นะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็มาอ่านกันใหม่ที่โรงเรียนอินชาอัลลอฮ์นะครับก็สำหรับอายะกุรซีพร้อมความหมายแล้วก็ นี่ที่เราอ่านกันตะกี้นะครับก็คือการสะกดสระอากับอลิฟนะครับจากอาเป็นอาจากอาจากบ้าเป็นบาอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกย่าเป็นยานะครับ จากคำสั้นๆนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาอ่านย้ำกันใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครูจะเอาคำใหม่ๆมาให้ฝึกอ่านกันนะครับก็สำหรับวันนี้เก่งมากเลยครับนักเรียนขอขอบคุณมากเลยที่นั่งดูคุณครูยาวเลยเนาะโอ้โหแล้วก็ตั้งใจอ่านกันมากเลยนะอ่ะโอเคเรียนเสร็จแล้วเรามาอ่านดูอ่านพร้อมกันโอเคนะครับพร้อมครับยกมืออัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามันวะนูรวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบลอาลามีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ